ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของเอ่อการทำนายความฝัน ก่อนที่จะรับชมรับฟังในรายละเอียด ผมขอเท้าความในเรื่องของการทำนายความฝันสักเล็กน้อยนะครับ ปกติมนุษย์เราจะมีการฝันอยู่ ห้า เรื่องใหญ่ๆ ดังนี้ครับ เรื่องแรกก็มักจะฝันถึงในเรื่องของเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเทพเป็นเจ้า ทั้งเทพจีนเทพไทยเทพแขกเทพฮินดูก็แล้วแต่นะครับ เพราะอาจจะมีความเชื่อมีความศรัทธา มีความเคารพเลื่อมใส หากฝันถึงก็จะตีโจทย์ตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หรือฝันถึงในเรื่องที่สองครับ มักจะฝันถึงในเรื่องของบุพการีหรือญาติผู้ใหญ่ของเราที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา คุณพ่อคุณแม่ หรือญาติพี่น้องของเรา การที่เราได้ฝันถึงก็อาจจะตีโจทย์หรือตีนัยยะว่า พวกเขาเหล่านั้นอาจจะไปเกิดใหม่ ก็เลยอาจจะมาร่ำราเราเป็นครั้งสุดท้าย สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือเอ่อใส่บาตรทำบุญ เอ่อหรือทำถวายสังฆทานให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างน้อยก็เป็นต้นทุนนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีต้นทุน มีข้าว มีปลา มีอาหาร ก็จะไม่ลำบากอีกต่อไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรามีความเชื่อ และก็มีความศรัทธามาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ หรือเรื่องที่สาม เรามักจะฝันถึงในเรื่องของเอ่อสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์ที่เราเคยดูแลนะครับ เคยเลี้ยงดูอยู่ ก็อาจจะหมดอายุขัยไปนะครับ หรือสัตว์บาง ตัวบางชนิดเราอาจจะ เคยเห็นนะครับแต่ว่าก็อยู่ดีๆก็ฝันถึงนะครับก็มีโอกาสที่จะตีโจทย์หรือตีความหมายในเรื่องของตัวเลขได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือฝันถึงในเรื่องที่สี่ก็มักจะฝันถึงในเรื่องของสถานที่ต่างๆที่เราอาจจะเคยไปมาแล้วหรือสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปมาเลยไม่แน่ครับอนาคตข้างหน้าเราอาจจะกลับไปในสถานที่เดิมที่เราเคยไปอยู่หรืออาจจะได้ไปในสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปก็เป็นไปได้นะครับ หรือฝันถึง ในเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายก็ฝันถึงในเรื่องของสิ่งของต่างๆไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะเห็นด้วยตาหรือได้ยินได้ฟังนะครับก็ถือว่าเป็นห้าเรื่องห้าความหมายที่เรามักจะฝันถึงอยู่เป็นประจำแต่คลิปนี้ก็อยากจะมาทำนายความฝันหากคุณฝันเห็นในเรื่องของดอกบัวแดงนะครับก็จะตีโจทย์ตีความหมายอย่างไรเรามารับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับหากคุณฝันเห็นดอกบัวแดงหรือทุ่งบัวแดงนะครับที่มีดอกบัวแล้วก็มีดอกสีแดงๆเต็มไปหมดเลยก็ต้องบอกก่อนว่าจะได้รับข่าวคราวหรือจะมีสัญญิงสัญญาณจากญาติผู้ใหญ่หรือจากญาติพี่น้องของเราส่งข่าวมาหรือไม่ก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาเราหรือเราอาจจะเดินทางไปหาก็ได้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้สังสรรค์กับญาติสนิทนะครับของเราตลอดเวลานะครับหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ไปพักผ่อนหย่อนใจหรือไปท่องเที่ยวในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็อาจจะกลับไปบ้านกลับไปเจอญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่กลับมาหาเรานะครับก็มีโอกาสที่จะได้ สร้างสัมพันธ์หรือว่าได้ใกล้ชิดครอบครัวอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณฝันเห็นดอกบัวแดงตีโจทย์เป็นเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ค่อยดีนักอาจจะมีเรื่องของชิงรักหักสวาทนะครับหรือมีเรื่องหึงหวนมีเรื่องเอ่อบานปลายมีเรื่องกวนจิตกวนใจมีเรื่องจุกจิกใจอยู่ตลอดเวลาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องที่คุยกันในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องถ้าคุณมีแฟนมีคู่มีคนที่เอ่อ เปิดใจอยู่แล้วหรือคบหาอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังบางทีอาจจะเกิดปัญหาความไม่ลงรอยกันในเรื่องที่มันไม่ค่อยเป็นเรื่องหรือเรื่องที่มันไม่ค่อยเป็นสาระสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้จะมีปัญหาหรือมีความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันอย่างน้อยคุณก็ยังสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องราวต่างๆได้นะครับก็ถือว่าเอ่อเป็นคนที่ adapt เก่งหรืออย่างน้อยก็ สามารถที่จะเอาตัวรอดในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนี้ได้นะครับหรือไม่ก็มีโอกาสครับที่ตัวของคุณเองอาจจะเหินห่างหรืออาจจะอยู่ห่างไกลจากคู่ครองจากคนรักของคุณก็อาจจะเกิดปัญหางองแงงหรือความคิดความระแวงหรือความห่วงใยที่มันมีมากเกินไปก็อาจจะกลายเป็นความ ไม่ค่อยจะมีเหตุมีผลสักเท่าไหร่ก็ต้อง พยายามเคลียร์หรือพยายามพูดให้เข้าอกเข้าใจในเรื่องแบบนี้เพราะว่าการที่คนเราจะเข้าใจกันมันต้องใช้เหตุใช้ผลใช้ระยะเวลายาวนานมันจึงจะสามารถที่จะคบกันหรืออยู่กันหรือใช้ชีวิตร่วมกันได้ต่อไปได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้างหากคุณฝันเห็นดอกบัวแดงแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานต้องระมัดระวังการทำงานที่อาจจะเกิดผลเสียอันเนื่องมาจากเพื่อนร่วมงานหรือจากบริวารลูกน้องถ้าเรามีบริวารลูกน้องเราก็ต้องคอยสอดส่องควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้สอดส่องไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดอาจจะเกิดปัญหาหรืออาจจะทำให้ งานของเรายากลำบากมากขึ้นหรือทำให้งานเกิดผลเสียแล้วก็ต้องมาแก้ไขในภายหลังก็เป็นการเสียเวลาเวลาด้วยเช่นกันหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะ ใส่ร้ายป้ายสีเพราะเห็นว่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพแล้วก็อาจจะ เข้าใจเราผิดไปหรืออาจจะอิจฉาตาร้อนที่เรามีผลงานที่โดดเด่นก็เลยอาจจะเอาเรื่องของเราในเรื่องที่มันไม่จริงไปฟ้องหัวหน้าไปฟ้องเจ้านายก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันก็ได้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้การเงินของคนที่ฝันถึงดอกบัวแดงนี่คล่องตัวหยิบอะไรก็แล้วแต่เป็นเงินเป็นทองไปหมดหรืออาจจะมีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงหรือจะมีโชคลาภจากการขายทรัพย์สินไม่ว่าคุณจะขายที่ขายบ้านหรือขายหุ้นขายทองหรือขาย พันธบัตรอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะขายในช่วงนี้โอกาสที่จะได้ขายแล้วมีได้กำไรกำไรจึงมีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นสรุปเรื่องการเงินของคนที่ฝันถึงดอกบัวแดงตอนนี้ไปได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นรายละเอียดต่างๆที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ก็ประมาณเท่านี้นะครับแต่ถ้า คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขผมก็ยังมีตัวเลขที่จะ วิเคราะห์ในเรื่องของฝันถึงดอกบัวแดงมีเลขท้าย สามตัวอยู่สามชุดนะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวมีอยู่ประมาณห้าชุดฉะนั้นเรามาดูว่าเลขท้ายสามตัวชุดแรกมีอะไรบ้างนะครับชุดแรกก็คือเลขหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด นะครับเลขชุดต่อมาก็คือเลข สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม นะครับชุดต่อมาคือเลข สาม แปด ห้า สาม แปด ห้า เลขท้ายสามตัวผ่านไปแล้วเรามาดูเลขท้ายสองตัวดูบ้างนะครับเลขท้ายสองตัวมีอยู่ห้าชุดชุดแรกก็คือเลข หก สี่ หก สี่ ชุดต่อมาคือเลข หก เจ็ด หก เจ็ด ชุดต่อมาคือเลข สี่ สอง สี่ สอง ชุดต่อมาคือเลข ห้า เก้า ห้า เก้า แล้วก็ชุดสุดท้ายคือเลข สาม แปด สาม แปด นะครับทั้งเลขท้ายสามตัวแล้วก็เลขท้ายสองตัวหากท่านฟังไม่ทันหรือจดไม่ทันเดี๋ยวผมจะเขียนและระบุไว้ช่วงท้ายคลิปแห่งนี้จะได้ไม่ผิดพลาดในเรื่องของเอ่อตัวเลขนะครับจะได้เอาไปเสี่ยงโชคเอาไปเสี่ยงดวงดูฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ